หัดเป็นคนคิดเยอะโอ้มาเราอย่าไปคิดเยอะลุยนักเลงเขาไม่คุยกันเยอะบวก10ครับคาร์ดิเลียนมานะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตอัดคลิปนี้ไว้ลงไฮไลท์นะครับคลิปนี้ของวันที่ 22 นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ดองมาเยอะมากดีไม่ดีคลิปนี้อาจจะได้ลงวันแบบช่วงเดือนกุมภาเลยก็ได้นะครับเพราะน่าจะนานมากเพราะว่าคลิปในสต็อกดองมาเยอะมากแต่ว่าคลิปนี้ตัดมาจากไฮไลท์ของ stream นะครับถ้าใครสนใจอยากจะดูแบบเต็มๆมาดูได้ที่ stream ของวันที่ 22 เดือนมกรานะครับแล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้แบบย้อนหลังด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ channel ZRC เข้ามาแล้วยังไงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับ channel ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแต่ว่าที่สำคัญนะครับคอนเทนต์ประเภทนี้นะครับจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของช่องเรานะครับฝากเพจ Facebook ZGoTH ด้วยนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับเติม gem ในเกมคาบาลถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับใช้แค่ UID เท่านั้นนะครับที่สำคัญคือไม่ได้มีแค่เกมคาบาลนะมีเกมมือถืออื่นๆด้วยนะครับลองทักไปดูในแฟนเพจลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ที่เราจะตีกันในวันนี้นะครับ2ชิ้นหลักๆนะครับก็คือเข็มขัดบวก7กับคอบวก9คอบวก9เนี่ยได้รับการส่งมาสังเวยด้วยคุณ PC นะครับคุณ PC Patter ก็เรามาดูกันว่าติดหรือเปล่าแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเราจะตีล่อก่อนนะครับเพื่อเก็บแต้มนะครับเอ้าใจผมเอาเข็มขัดก่อน ผมว่ามันติด แต่ว่าแตกก็ ไหล ติดว่ะ แต่ใจมันมามากเลยแต้มมันสวยมากเลย3,300เนี่ย 3,300ที่แบบ3คูณ3คือ9อ่ะเรียกว่า9ขึ้น9 9เนี่ยมันเป็นการดันขึ้นไปเป็นเลข10เลยเนี่ย9บวก1เนี่ย10เลยเนี่ยกำลังจะขยับไปเป็น 3,000 โบ๊ะเข้าให้ใจมันมา มา3 2 1อย่าค้างนานออกก่อน หัดเป็นคนคิดเยอะโอ้มาเราอย่าไปคิดเยอะลุยนักเลงเขาไม่คุยกันเยอะบวก10ครับคาร์ดิเลียนมา เฮ้ยเฮ้ยติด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  ว้าว โอ้สุดยอด โอ้ เอาเรื่องว่ะ โอ้ ปีทองของเขาจริงผู้ชายคนนี้ ขอดูราคาครับขอดูราคาครับ 1,000 M ครับคุณผู้ชมไม่มั่นใจอย่าบวกครับแต่มาเยอะละแต่ผมบอกเลยว่าผมโคตรมั่นใจผมตีชิวๆเลยผมตีเสร็จผมไม่หันมาดูด้วยผมเข้าห้องน้ำเลยนะครับ ไปละไม่ต้องมาเหลียวหลังมาดูด้วยครับเพราะว่า ติดอยู่แล้วสบาย ไง ติดนะดิโอ้โหไม่อยากจะคุยติดใช่ไหมยังไม่หันไปดูหรอก เท่าไหร่เนี่ย อัปเกรดล้มเหลวเหรอ โอ้โหล้มเหลวโอ้แมววิ่งหนีเลย ไอ้บ้าเอ้ยล้มเหลว เอาแล้วทีเนี้ยลำบากแล้วชีวิตใช้ยากแล้ว โอ้โห โอ้โหแต้มไหลว่ะขัดไฟบวก8ไปแล้วครับ เงียบกิ๊บไปห้องน้ำมาครับไปห้องน้ำมานะครับ
A few moments later.
ขนนกบวก10เนี่ย มันไม่ใช่อะไรที่ตียากคุณผู้ชม จริงๆ ใจเนี่ยอยู่ที่ว่าใจเราสู้เปล่าแค่นั้นเอง ถ้าใจสู้ก็ตี ใจไม่สู้ก็ถอยนะครับ บวก10ขนนกการเดียน บวก10รีก่อนเหรอได้รีก่อนก็ได้ ผมเชื่ออยู่แล้ว คุณผู้ชมบอกเลยนะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปครับ 3 2 1 บวก10ครับ บวก10อะครับ ก็ ขนนกบวก10อะครับ มันช่างสวยงามจริงๆโอ้ยแสบตา โอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบตาขนบวก10โอ้ยโอ้ยขนนกบวก10มันแสบตาคุณผู้ชม โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว แย่แย่แย่บวก10โอ้ยแสบตาจัง